3 2 1 action สวัสดีค่ะเคเคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมาอยู่กับพี่พีแล้วก็น้องทีนั่นเองค่ะ เย
เย่อยู่กับน้องคีด้วยฮายมาน้องคีด้วย
้ เย้ อ้าว น้องคีมาด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อ สวัสดีค่ะน้องคี
พี่ลาวาตุงก็มานะ
แต่ รู้สึกว่าพี่ทีเขาจะไม่ให้คีเล่นคีไปดีกว่า
อ้าว ไม่ ทียังไม่ได้ไล่เลย มาเล่นกัน
ยายมาเล่นกันมาเล่นกัน
ไม่อะ ง่วงแล้วไปนอนแล้วบ๊ายบาย
ใช่ มาเล่นกัน อ่ะ
ง่วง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 ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ย
อ้าว
<laughs>
ทำน้องคีอ้าว
อ้าวที บ้าเมื่อกี้ทีมันตีพีเว้ย มันไม่ได้ตีน้องคี น้องคีไปนอนแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่ะแหละตีเรานะน้องๆดูนะ
<laughs> เธอพี
ฮะ
จุ๊บหน่อย นี่
ทำอะไรกันวะสองคนนี้
เออจะบอกว่า
จุ๊บแรงๆว่า
พวกเราจะกลับมาลงคลิปปกติแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อวานนะฮะเมื่อวานคือพี่ขวัญลงคลิปใช่ไหมไหมครับแต่พี่ไม่ได้ลงเพราะว่าไฟล์พี่เสียจริงๆจะกลับมาลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วขอโทษด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ โอเคมา วันนี้เราก็จะมาเล่น Lucky Block กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็น Lucky Block อะไรคะน้องทีคะ Lucky Block อะไรอะ
ลัคกี้บ็อกอะไรเอ่ย
ลัคกี้บ็อกขนมหวานครับ
Lucky Block ขนมหวานเป็นยังไงอะ
ใช่ครับมันก็หวาน
เขียนว่า
มันหวานสม
นะสิ
อะไรเนี่ย
ชื่อไหม
candy
แต่มันไม่มีอาหารแล้วครับทุกคน ทำไมไม่มีอาหาร
Candy ไม่มีอาหารทุกคนเสกเอาแล้วกัน
โอ้โห
โอเคมีให้แค่64กล่องใช่ไหมแล้วเราจะเก็บอะไรบ้างเราจะแข่งตีกันหรือจะทำอะไรฮะ
เราจะตีกันอย่างเดียวเลย
ในสนามนะครับนั่นน่ะสนามนั่นน่ะ
ไม่มีเก็บของไม่มีอะไรใช่ไหม
No เดี๋ยวนะ แล้วเราจะเอาชุดเราไปทิ้งที่ไหนดีอะ
โอเคงั้นมารุย ตื้อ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 เปิดละปับ
รุย
อะ
มาทำไมเดี๋ยวไม่ใช้
ตืดตืดตืด เอาพี่ไม่ใช่ใช่ไหมงั้นผมเอา
เออ เอาก็ไม่ให้ใช้ไหมเหรอ
อุ้ยพี่ได้อะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยอ่ะ
มันใช้ โอ้ ไอที ทำอะไรเนี่ย
เห็นเหตุการณ์โหมีคนบุ้มต่อหน้าต่อตา
พี่ พี่
ทีทำร้ายเราอ่ะ
พี่เนี่ยมันคืออะไร พี่นี่มันคืออะไร
มาแล้ว เดี๋ยวเราเปิดดีกว่า
ผมไม่รู้มันคือระเบิด
โอ้
เอาคือ
โอ้ พี่คนอันตราย
กระเด็นกระเด็นโอ้
พี่ขวานพี่ อ้าว
ไปแน่
โอ้ไม่เราใจเลย TNT นี้เนี่ย
อัน นั้นมันไม่แรงอันนั้นมันไม่แรง
มันไม่แรงรัศมีมันกลางเกินไปนะครับ
โอ้ โห มันก็น่ากลัวอยู่ดีอะเนาะ
อ่ะ มันไม่ได้สองกล่องเลยวะเอ้า
เฮ้ยทำไมมืดอ่ะ ทำไมมืดอ่ะ
ฝนตกฝนตก
ทำ
โอเคอ่ะ
ไมเราไม่ได้เลย
เออ
อ่ะ พี่โอ้อ๋อปิง
โอเคตายต่อหน้าต่อตาหือ
อันนี้อะไรอ่ะ
ฝนตก
ปิดฝนหน่อย
โอเคโอเค
โอเคครับผมไม่ต้องปิดแล้วพี่ผมปิดแล้วพี่ช้าเกินไป
โอ้ย
หุยพี่
อะไร
หุย
อะไรโอ้
ปืน
ทำไมได้ดาบแล้ววะ
พี่อันนี้
เออ
อ๋อ
อะ
นี่แหละ
ช่วยเราไปเถอะ ย
พี่มาช่วยพี่เองพี่
ขุดขุด ขุดขุด
หมดแล้วเย้
ขุดขุด
พี่
ขุดขุด
หมดแล้ว
<laughs> ขุดไม่ได้
ขุดกระจกออกไปทำไมก่อนลูก
ผมจะช่วย
แทนที่จะขุดข้างล่าง
ส่งพี่
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
<laughs>
ที่ส่งฉัน
พี่นี่มันคืออะไรผมอยากรู้ พี่พีอยู่ไหน
อะไร
ผมอยากรู้นี่คืออะไรพี่คลิก อย่า
ยีกากจังวะ
พี่ทดลองผมหน่อยพี่คลิกขวาที่มันแล้วว่างมันผมอยากรู้มันคืออะไร
สแกวอเตอร์ทำไมทีกระตุก ไม่เห็นทำ
พี่ก็กระตุก
มันกินได้ด้วยว่ะ
เอ้ยเอ้ย
เออ อะอะ
อะ
อะ โอเคหาย
เอ้าพี่อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ย
โอเคหายไปต่อตาต่อตา
มันบวกสเตตมา
ว้ายพี่ อ่ะอ่ะ อ่ะ
ที
อ้าวมิสเตอร์ทีกาก
อ่ะ
ปืนแรงจัดเลยเดี๋ยวเธอหลุดเอา
โอ้โหปืนแรงจัด
ได้อะไรมาอู้รองเท้า
แรงปะแรงปะ แรงปะ
แรงจริงแรงจริงครับผม
โอ้ยเดี๋ยวเกือบตายอ่ะ
มา หุยได้นะโอ้ยพี่
โอ้ยแรงจังวะ
โอ้ย
โอ้ยิงสองทีตายอ่ะโคตรโหดอ่ะ
โหจริงอ่ะโหยไม่มีก่อนเลยเนี่ย
เออโหดมาก
อ่ะว้ายอะไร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 เหรออะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
<laughs>
เราอยู่นี่นี่ทุกคน
ไหนอ่ะ
เห็นกระสุนไหม
เธอลอยอยู่เหรอ
ส่งคอพี่ผมช่วยพี่อ่ะ โอ้ยจะตายแล้วนี่โอ้ย
<laughs> โอ้โหกระสุนปืน
ที แล้ววันนี้กูจะตายไปเนี่ย
อุ้ยพี่ขวัญพี่พี่พี่
ขอให้โชคดี หนูนี่รีบวิ่งเลยค่ะ
เย้ เรารอดเราอยู่ไหนดี
<laughs> หนูนี่รีบวิ่งเลยค่ะ
เรารอดว่ะ
ฮึบ โอ้อะไรเนี่ย
อุ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ไม่เห็นได้ดาบเลยอ่ะ เราอยากได้ดาบโอ้โห ถ้าเรามี candy เราจะสามารถแลกดาบได้
เฮ้ย เรารอด
เราต้องหา candy มาแล้ว candy มาจากไหนอะที
ผมไม่น่ายาพี่พีเลยไอ้ที่มันกินได้อะ
ที candy มาจากไหนอะ
ก็หมดแล้วก็จะเปิดเสร็จเนี่ยเหลือหนึ่งนาที
นะพี่
candy มาจากไหน
นี่ไงแคนดี้
ไม่รู้เหมือนกันนะ
นี่ไงเธอ
ไหน
นี่หันมา
อุ๊ยอุลตรา
เราไม่เห็นเธอเอามาจากไหน
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
ก็เปิดกล่องได้
ยามแรก <laughs> แรกในประตูของเรา ขี้โกงอะแรกของเราเฉยอะ
เก็บไว้ก่อน แต่อย่าไม่แลกมันมีแค่ 5 อัน
เฮ้ยพี่ นี่มัน พี่ผมให้พี่ขวัญพี่ผมเสียสลายพี่จงกินมัน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ
ไม่พี่จงกินมัน
Warning don't eat me คำเตือนมันบอกว่าอย่า
อย่ายิงอย่ายิง
เฮ้ย
กินมัน
พี่ผมได้อันนี้แล้วพี่
กินมันแป๊บ
พี่ อ่ะเอาพี่กินทำไมอ่ะ
เราได้เพชรสองรอบเลยนับเพชร
ก็แกบอกว่าให้เป็นไอ้ให้กินน่ะ
นับเพชรไหมเรามีเพชรสองอัน
ก็พี่กินเองอ่ะ ว้ายว้าย
เฮ้ย
ทำไมเราไม่ได้ของดีแล้ว
พี่
นับเพชรไหม
ฮะ
ผมได้ดาบมา
เราได้เพชรสอง
อะไร
สองชนิดแล้ว
รอบแล้วเนี่ยเราได้ยังไม่ดีสองรอบ
โอ้โหเอามาทำอะไรอ่ะเราจะใช้ candy เราจะเอา candy ขอ candy ได้ปะ
damage ไม่ดีเลยอ่ะอุ๊ยอะไรอ่ะอ๋อตกใจไอ้รถเลย
ขอ candy ได้เปล่า
โอ้เรามีอันนี้
อ้า
<laughs> อุ้ยเราได้อะไรอ่ะ
เอว
โอ้โห
โอ้ย
โอ
โอ้ตีทีเดียวก็ตายฮัลโหล
้ เอือ
ก่อนจะแตกเลยเมื่อกี้เพลง
เออพังหมดเลยอะ
เอ้ยเลขเลยวะ
โหเกาะไม่เหลือชิ้นดีเลย
เนี่ย
เดี๋ยวขอรอตีทีได้ว่าจะจริงเจ๋งจริงหรือเปล่า
อ่ะ
เจ๋งจริงเจ๋งเจ๋งเจ๋งจริงจริงเจ๋งจ
ไม่ จริงเลย
<laughs> หัวใจเหลือหนึ่งหัวใจเหลือหนึ่งอัน
ริงจริง ลาพีชเหรอโอ้โหอะไรวะ
เฮ้ย
หุยได้ยา
ของดีไม่ออกเลยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
หุยได้ยาโอ้โหโคตรโหด
เฮ้ยแอปเปิล
ดัช
เอื้อเอาคืน
candy
<laughs> อ่ะ
ไม่เป็นไรเลย
อ้าว โอ้โห
เราได้แล้ว candy
<laughs> เฮ้ยพี่ลองนี้หน่อยพี่
โอ้
อ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ย
ไม่ burn
candy ชาน
ไม่ burn จัน
ดูแคปปี้ candy apple ดิเธอ
โอ้ดาบดาบโอ
ดู candy apple วิ่งเร็ว
้
พี่ผมอยากให้พี่โยนนี้จังพี่พี่โยนนี้ผมหน่อยพี่
อะไรเหรอ โอ้
ไปแล้ว
โยนเหรอโยนเหรอ
ใช่พี่โยนโยนโยนพี่โยน
ได้ได้ได้ทีได้ได้ทีได้
อ้าว
อ้าว <laughs> โอ้ยใช่โยนอย่างนี้เหรอ
โอ้ยพี่กิ๊กขวา ใช่พี่กิ๊กขวากิ๊กขวา
I'm so sorry โอ้โอ้
<laughs> เจอของดีแล้วคุณเจอของดีแล้ว
โอ
เจอ
้
candy apple candy apple
ของดี เอาให้เราสิถ้าจะให้อ่ะตอนนี้เราจนมาก
บวก
เดี๋ยวผมก็ได้พี่
เลยอ่ะอู้
เลือด
candy apple มันอ่อนหัดเกินไปพี่
เราจนมากเลยอ่ะ
เธอบวกเลือดหนึ่งแถวแล้วก็
โหพัว
โอ้
เฮ้ย
บวกเกาะสี่เกาะแล้วก็กระโดดสูงวิ่งเร็ว
โห โอ้ยเขาได้โอ้ยพี่เก็บของเขาไป
พี่ พีสนใจป่ะพี่เนี่ย
เก็บอะไร
เมื่อกี้พี่เก็บแอปเปิลม่วงเขาไป candy apple ไปอ่ะเมื่อกี้เข้าตัวเธออ่ะ
งั้นเราจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้
เรามี 14 เท่าเดิม14เอ้ย 13
ใช่เหรอ
เราจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้
ดับมา
ทำไมเขาได้
โอเค
แอปเปิลกันทำไมเราไม่ได้คนเดียว
วายกากอะทีจบแล้วโอ้โหได้ดาบอีกแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยโอ้เธอ้
โอ ฮะ
แอปเปิลมันดียังไงเราดูมือเราดูมือเรา
ถ้าจะไวขนาดนั้นเลยนะ
ทำไมทุกคนได้ของดีจังเลยอ่ะ
ไปทันทีเอาแล้วทำไมเธอไม่เอาอันนี้ทุบล่ะฮัลโหล
พี่ ทำไมทุกคนได้ของดีกันจังเลย
ไม่ได้ป่ะ
อ๋อ อะค่ะ
เราจะเอามือเปล่าตีทีดูนะ
โอ้ยเจ็บ
ทีดูนี่นะ
<laughs> ตีคนรัว
พี่เคยเจอมาโคป่ะพี่พี่เคยเจอมาโคป่ะพี่ พี่ พี่
เอาเนี่ย
ว้าย
มาโค
พี
พี่ไม่เทรดโอ้โหอันนี้อ๋อมันแค่ดาบสิ
่ โอ๊ย หยุด โอ้คือตาย
มาโค
106 159
มาโคมาโค
แสดงว่าที่เราได้นี่เป็นดาบโหดสุดแล้วนะ โอ้ได้อีกแล้วดาบ
ขอมีส่วนร่วมในการเปิดด้วยอุ๊ย
เย่ เย่เย่โอ้
นี่มันธนู
โห
เฮ้ย
โอ้เราก็ได้ธนูเหมือนกัน
ทำไมซอมบี้ทำไม
กากอ่ะ
เราต้องการลูกธน
นี่เลย
แรกนี่สูว่าจะไปครา
ูเดี๋ยวเราจะหา
เฮ้ย
ฟได้นะ
จาก skeleton
เราได้กางเกง enchant แหละ
อุ้ยได้ดาบอีกแล้ว
พี่ขวัญพี่ลองนี้สักอันดิ
โอ้ย
อะไรเหรอโว้โหฮะ
พี่ พี่ลองนี้สักอันดิ
อะไรอีกแล้วเนี่ยได้แต่ของดีอะเนี่ย
เข้าไม่ได้ เธอ
อะไรเหรอ
เราเข้านี่ไม่ได้ดูนะ
<laughs> เดี๋ยวเราอ่ะ
อ่ะ
กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะเข้าให้
ทำไมของดีจังวะเนี่ย โอเค
<laughs> พี่
อะไรโอ๊ย
เอาไป โอ้
อุ้ยพี่ผมลอยไปอ่ะพี่ พี่ผมลอยหมดจะ
หายไป
สูงอ่ะ
ไอ้ที่หายไปแล้ว
เฮ้ย ทีปลาใส่พี่ดิพี่อยากลอยบ้างอ่ะพี่อยากเป็นคนไทยบินได้
พี่
อ่ะ
แต่ว่า
ที่หายไปแล้วเธอ
ไปไหนอ่ะ
ผมหายไปในโลกไมน์คราฟแล้วพี่
ไปไหนอ่ะ จริงเหรอเออ โอ้ ไหนทีปาใส่พี่บ้างดิพี่อยากลอยได้อ่ะ
พี่ TPA มาเลยพี่ถ้าพี่อยากลอย3คนพี่ก็ TPA มาเลยพี่
เออได้ได้
เอาทียังไม่ตายลงมาอีกเหรอ
มาพี่อยากลอย 3
ตายแล้วตายแล้ว
ไหน
คนใช่ไหมพี่
อ่ะลอย
โอ
เอาทำไมผม
้
มันตายเลยอ่ะพี่ไม่ได้ใส่เกราะอ่ะ
กูใจ
อะไรมันมาตายอ่ะ
พี่ไม่ได้ใส่เกราะมันตายเลยอ่ะ
ทำไมตายกัน3คนวะ
เกี่ยวไหม เออตายเลยอ่ะทำไมเมื่อกี้ทีไม่ตายอ่ะ
สงสัยพี่ปาไกลผมไงแล้วมันได้เอฟเฟกต์
งง อ๋อลองดิลองไปไกลดิ อ่ะไม่เห็นลอย
มาไม่โดนมาไม่โดน
ไม่เป็นไร
ไม่โดนเอาไป
โอ้ยเธอของเราเข้าตัวเธออะ
หมดยัง อะไรอ่ะ
รู้สึกจะเป็น candy มั้ง candy
ไม่ candy เราเท่าเดิม
ทำไมเราไม่ได้ของดีบ้างวะเนี่ย
แล้วอะไรอ่ะแดงแดงอ่ะแดงแดงอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ candy มาดริดเหรอ
พี่
เออ
ผมไม่ได้ของดีกับชาวบ้านเขาเล่ยเนี่ย
เอ้ยเรามีอยู 3หรือเปล่าวะ
พี่หลังพี่หลังพี่หลัง
เราให้เธอ 2ได้ปะ อะไร
เฮ้ย
เราให้เธอ 2ได้ปะ
นี่ ที่โกอ่ะอ่ะสามก็สาม
ให้3 <laughs> ให้3เพราะไม่รู้มัน drop มาเท่าไหร่
ทำไมทุกคนได้ของดีกันเลยวะเนี่ยทุกคน
เฮ้ย
อ้าวแอปเปิลทองผม
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
แอปเปิลทองผมอะ
You're not really fine.
พี่ขอโทษ
โอ้โห
แอปเปิลหายแอปเปิลหาย
แอปเปิลอะไรอะดีแอปเปิลทองเฉยๆเหรอ
แอปเปิลทองธรรมดา <laughs> ธรรมดา
อ๋อเหรอ
โอ้ยกาแอปเปิล
พี่
พี่มีทอง
ทองธรรมดา
โอ๊ย
21อันนะไหม
ฮะ
นี่ไงได้แล้ว
พี่มีทอง
ผม
แอปเปิลทอง
21อัน
ต้องการแอปเปิลม่วงพี่
แอปเปิลม่วงพี่ไม่ให้หรอก
โอ้ยดาบ10 damage ทิ้งไปกาก
โอ้ยอ๋อดาซิดามีเหมือนกัน
ไม่ได้ของดีเลยอ่ะ
อุ้ย ใจ
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้มาอีกแล้ว
โอ้โหดาบ
candy pickaxe
อุ้ยขวาน pickaxe pickaxe pickaxe
จบแล้ว โอ้โหดาบเดิมอีกชิบหาย
เอ้ย ตีค่อยทำไมตีโอ้
ทำไมทุกคนได้ของดีกันเลยวะเนี่ยอุ้ยเฮ้ยธนู เฮ้ย
เราอยากได้ลูกธนูมากเลยอ่ะที
ผมมีธนูเต็มเลยนะพี่
เรามีลูกธนูเหมือนกัน
อีกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยคุณได้เลยคุณได้เลย
พี่ผมไปที่คุณพี่ผมไปที่คุณจะช่วยพี่
คุณได้เลยคุณได้เลยอย่าคุยกระจกนะ
<laughs> เราไม่มีที่ขุด
อ๋อ ขอบคุณมากอ๋อได้แล้ว
50 ทูก่อนเอา 50ทูมันตาย ค่าช่วย 50 อ่ะ
เอาอันนี้ไปก่อนอาทีพี่ให้เลยนะมูลค่า
อู้ อู้
แบบ
พี่
สูงมาก
เฮ้ยอะไรอะ
ผมไม่ต้องการ
<laughs>
Blood Water คืออะไร
ว้า
ดูดิมันเราจะให้ก็ไม่ต้องการเฮ้ยเราได้อันนี้บ้าง
พี่เธอ กินอันนี้ให้ดูหน่อยเธอกินอันนี้ให้ดูหน่อย
อะไรอ่ะ
โอ้ my god
มันมีของให้กินเยอะเนาะ
Denied.
มันคือน้ำแดงใช่ป่ะ โอ้มันคือเลือด
ผมก็มี
กินแล้วทำอะไรได้
วู้ เพิ่มเลือด <laughs> เพิ่มเลือดวิ่งเร็วด้วยเพิ่มเลือดประมาณ1
อ่าเยอะไหม
2 3 4 3แถว3แถวกับอีก2ดวงคิดดูดิโคตรเยอะ
ผมมี3 อันนะพี่
กระโดดสูงอีกเธอ speed อีกหู night vision อีก
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ก็ดีแล้วเอาไปก็ดีแล้ว
ไอ้นั่นไงไอ candy material อ้า
ว้าย
เออ
เกือบเกือบ <laughs> เกือบได้อุ้ยเราได้มาอีกแล้วไอ้ candy โอ้
เฮ้ย
ได้หมด
เราเหลืออีก32อันเหลือกันเท่าไหร่
เราเหลืออีก22อัน <laughs> โอ้โอ้
ทำไมทุกคนเหลือ
อันนี้อะไรอ่ะ
เยอะก็จังว่ากูเหลือน้อยคนเดียวเนี่ย
เราได้ candy shard candy shard เราน่าจะมา
<laughs>
craft ได้นะแต่ว่า
เออเราก็คิดว่าน่าจะ craft ได้ต้องลองดูโอ้โอ้
ทำไมหมูได้ของกาคนเดียวเนี่ยพี่
โอ้ยตายอีก
มาแล้วค่ะลูกธนูอีชั้นค่ะ
ตายอีกแล้วโอ้ย
พี่จงใจดีเหมือนที่ผมใจดีพวกพี่
ว้าย ว้าย
ผมต้องการของ
จริงเหรอ
อะไร ที่เปิดไปได้ดีแล้วมันจะอะไรมาขออะไรฮะฮะ
<laughs>
<laughs> ขอของกันขอของ
อู้
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้เป็นสี ได้เป็นสีฟ้าสีฟ้าน่าจะของดีหรือเปล่า
อนาถตัวเองชิบหาย
ต้องรอดูต้องรอดู
โอ้โหเนี่ยถ้าแค่
ไม่พี่พีพี่ขวัญนี่ได้ของดีชิบหายเลยเนี่ย
เออถ้าแข่งนับเพชรเราชนะไปแล้วจริง
<laughs>
พี่
อ๋อไม่ได้นับไง
ว้าวพี่ผมได้เปิ้ลม่วงแล้ว
เฮ้ย
เย้
จริงดิมีกี่ฟองมีกี่
ใช่
เออ
ฟองเอ้ย
มี
มีกี่อัน
เราตายรัว
14 มี14
<laughs> อ๋อ14เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ย
พี่ผมต้องการความช่วยเหลือพี่ เหมือนที่ผมช่วยพี่พี่ขวัญ
เกือบแล้ว
พี่
ช่วยเหลืออะไร
ๆโอ้ย
ช่วยเหลือ
ไหน
ไอ้ตรงดิ่งมาหาค่อยเลยเลย
ช่วยเหลือพี่
แกอยู่ในนี้เหรอแกอยู่ไหน
ไม่ผมอยู่นี่ผมต้องการความช่วยเหลือ
แต่ไม่รู้ว่าแกอยู่ไหน
เออไม่รู้อยู่ไหนอ่ะมองไม่เห็น
ไปแอปเปิลทอง
ทุกคนต่างเหมือนเราไม่ต้องแล้วพี่ผมรอดแล้วพี่ เหมือนที่หมายเลย
<laughs>
ไม่ได้เบลอมองไม่เห็น
อุ้ยอุ้ย โอ้ยได้ดาบโหดมาด้วยอ่ะ
ทำไมทุกคนของดีกันจังเลย
เฮ้ยไอ้
ใช่
Sacred Water เนี่ยก็บวก
ของดีมาก
รู้สึกน้อยใจนิดๆนะ
stat นี่หว่า ใช่ไหมอันสี
น้อยใจนิดนึง
แต่ทำไมเราได้ของกลางขนาดนี้
ฟ้า
โอ้ยเพชรทองอีกแล้ว
ใช่ไหมที่ทีให้พี่กินอ่ะน้ำสีฟ้าฟ้าบวก stat ใช่ไหม
ใช่
น้ำฟ้านะโอ้ยเรามีถังหนึ่ง ไว้ค่อยกินตอนสู้กัน
จะมีสองถังแล้วเนี่ยถังแดงอีกสองถัง
ทำไมทุกคนได้ของดีกันจังวะเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ยโอ้ยโอ้ย บอสักซิชัน
บางครั้งเขาก็โดนไอ้กินไม่ได้ของกลางขนาดนี้
โอ้ <laughs>
ใครไม่เอาผมเอาเอง
ว้ายจบแล้วตอนนี้ทีแพ้แน่นอน
เฮ้ยได้เฉด
เฮ้ยน้ำอ่ะไม่พี่น้ำผมน้ำ
สี่อันก็ยังคาไม่ได้แล้วว่าต้องเฉด
อ๋ออ๋อน้ำฟ้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค
อุ้ยข้างหลังมีแขกรับเชิญด้วย
แขกที่ไม่ได้รับเชิญ
ดาบ10 damage และกากจัง
เฮ้ย MBC
NPC แรก
อู
อีกแล้วใช่ไหม
้
Don't trade with me <laughs> อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเขาบอกว่าอย่าให้เทรดโอ้โหโหได้อะไร
ทำไมของมันร้ายแบบนี้
นี่ไง แอคเทนอาวุธ
โอ้ยอันนี้คนเดิมปะ
อู้ 159 damage 159 damage
เดี๋ยวมาเจอกันตอนพี่ขวัญกับพี่พีเปิดเสียงกันนะผม
อ่ะ
พร้อมยัง
ปิดละปิดละปิดละ
จะไปรอใน arena นี่เนี่ย arena มีฟีบี้เดสกา
ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะมาค่ะ
เฮ้ยทำไมสู้ในที่แคบอ่ะขี้โกงอ่ะ
แค่บ้าอะไรพี่แหละโอเคแล้วมันจะได้ไม่กระเด็นไปไกลไงพี่
ว่างมากเลยนะ
ทีมงานเราออกแบบมาดีพี่พี่
คิดว่า
อะ
<laughs>
เอ้าไม่ระเบิดหลังผมวะอะไรนี่
ไม่รู้อ่ะระเบิดหลังทีเหรอ
อุตส่าห์ใช้เวลาสร้างมัน20 ปี
แล้วนะแล้วกินยาแล้วนะแล้วกินยาแล้วนะ
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งกิน
เดี๋ยวมียาด้วยเหรอ
เราก็มีกันทุกคนเหรอพี่ไม่มีคนเดียวเหรอ
ยาถังใช่ไหม
ใช่ยาถัง
ใช้ระเบิดในนี้ได้ไหมอะ
ไม่ได้พังสิ
จริงดิ
ได้
เออเอาได้เหรอ
ใช้ได้
อ่ะ
งั้นได้งั้นรอผมก่อนแป๊บนึง ไปเอาก่อน
ได้หรือไม่ได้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 
เอา
อ่าอ่า
เออไม่ได้ก็ไม่ได้เดี๋ยว
อ่ะ <laughs> โอเคค่ะพร้อมไฟเราจะตะลุมบอลกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
โอเคค่ะพร้อมค่ะ
เธอที damage เยอะที damage เยอะ
กินแล้วนะคะกินแอปเปิลแล้วนะคะ
พี่กินพร้อมกันนะ
ไปเลยค่ะ
1 2 3
กินแล้ว
กินแล้วเนี่ย
กิน
กินแล้วกินแล้ว
มา
กินอยู่เขากินอยู่ ของผมเยอะของผมเยอะ
กินอะไรเยอะแยะวะ
กันพี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วปะ
นี่แน
อะไรเนี่ย
่
โอ๊ย
เอ้ย
เฮ้ย
พี่มันลงเลยผมเนี่ยพี่
เอ้ยอ้าว
มีคนโดนยาเธอมีคนโดนยา
พี่ฟาดเลยผมอ่ะโอ๊ยผมบินได้
ไอ้พี่ตีพี่พี่ไม่
อ้าว
เออ
อ้าว
เกน เออเออ
อ้าว อ้าว
เออ
what ที่มีดาบอะไรอ่ะ
ไอที่
Lucky Potion
มันกินยา
อ๋อ
Lucky Potion ไงพี่
กินยากับ Lucky Potion เนี่ยขอลองดิ
แล้วก็อันนี้ด้วย
ขอลองตีทีหนึ่งว่าอีดาบ1,200นี่ไม่ได้ใช้เลยฮัลโหล
โอ้โห
โอ้โหสองทีตายอ่ะไม่ได้ตีมันน่ะไม่เข้าถึง
โอ้โห
โอ้โห
ตัว
เธอเลือดเรา6 หลอดอ่ะ5 หลอดกับอีก2 ขีดอ่ะ
ตายเลยใช่ไหม
พี่รู้ไหมผมจะชนะได้
เออ
โอ้ยโหดทำไม
พี่อันนี้พี่ อันนี้
เออพี่ลืมกินยาสีฟ้า
อะ
พี่ก็กินนะ
ไอสีฟ้ากับถังเลือดเนี่ยโคตร
แต่
โอ
โหด
ทีน่าจะตีพี่ก่อ้น ทีน่าจะตีพี่ก่อนถ้าพี่ตีทีก็ไม่น่าจะรอด
เออ ใช่ใช่ใช่ โหรู้งี้น่าจะกินยาสีฟ้าก่อนเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม <laughs> สู้อีกเลย
โอ้โห เอาใหม่เหรอ
<laughs> สู้อีกเลย
มาได
มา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 เออ
้ เอาแล้วตี
เออ
เออเออ
ได้เลยค่ะทุกคน
เฮ้ยแล้วพี่ก็กินยาของทีอยู่นะ
พี่ขา
เออเธอหายตัวอยู่อะ
ศึกครั้งนี้ผมชนะแล้วพี่ไม่ต้องรออะไรมาก
ก็ไม่คือใช่มาสู้กันใหม่อีกแป๊บหนึ่งลอง
โอ้ย ไม่พี่แต่ผมชนะแล้วพี่
เธอยา
ศึกวันนี้จบ
โอเค
เราหมดแล้ว
แล้ว
ยอมแพ้ก็ยอมแพ้ว้าวโห
เย้ผมชนะพี่ ผมชนะ
เอ้ย
ดาบ1,200ยังไม่ได้ตี <laughs> ไม่ได้หวดสักแหมเลย
เอ้าผมตี พี่ขวัญไม่เข้าเลยผมตีพี่ขวัญไม่เข้าอ่ะ
ก็พี่กินยาถังของแกอะ
โอ้ขี้โกงขี้โกงมาก
สีฟ้ากับสีแดงอะ <laughs> พี่มีสีฟ้าอันหนึ่งแต่พี่ไม่ได้กินนะตอนแรก
นะ สรุปก็คือของขี้โกงก็คือถังแดงกับถังฟ้าสินะที่ขี้
ใช่
ใช
โกง
่
ของโคตรขี้โกงอ่ะดาบ1,200ไม่ได้แตะเลย
<laughs> ดูดิตี
เย่ <laughs> อุ้ยตาย
ก็
เอ้ย
เลยอ่ะ
สำหรับวันนี้เป็นไงผม
โอเคก็
อ่ะ
<coughs> ก็ lucky block มันก็ดูง่ายๆดีนะ
easy easy แต่ผมชนะ
ใช่ น่ารักอยู่
มันดูแบบไม่มีอะไรอลังการเท่าไหร่อะแต่ของก็สนุกดี
แต่ผมชนะ แต่ผมชนะแต่ผมชนะ
ใช่ใช่เออรู้แล้วบ่นอยู่นั่นน่ะไป
<laughs>
คือถ้ามันไปผสมกับ lucky block อื่นอาจจะดีก็ได้แบบพวกระเบิดอลังอลังสนุกสนุกเงี้ยนะ
<laughs> อ๋อ
แต่พวก item อาวุธสู้น่ะดีนะ
โอเค
พี่แต่ปิดท้าย
สนุกแต่ว่า
ใช่ใช่
นี้พี่
โอเค
ใช่ชอบชอบ
ต้องทำอะไรไหมพี่ปิดท้ายต้องทำอะไรแบบนี้
ทำอะไรเหรอ
นี่
โอเคฮะไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะฮะ
นี่ไง
ก็ ช่วงแรกอาจจะพูดติดๆขัดๆเพราะว่าเราไม่ได้
โอ้ย โอ้ย
cast เกมนานเนาะพี่หวันนะ
โอ้ย
ใช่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 
ทำไม
โอเคก็ขอโทษด้วยนะครับผมวันนี้
ทำไมมาบังคับทอย
ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
รักแก้วของกูด้วย
โอ้ ยบ๊ายบา
รักแก้วของกูด้วย
ยโอ้ยลอย
โอ้ยลอยลอย
ลอย
โอ้ยลอยลอยโอ้ยลอยโอ้ย
ลอยลอยลอย
ลอ
โอ
ยล่องล้อยในท้องฟ้าอู้
ย โอ้ โอ้
อู้
โอ้ลอยสูงพี่อ้า
โอ้ยลอยลอยลอยล่วงแล้วโอ้ยลวงแล้วลวงแล้ว
ว บ๊ายบาย